โรคทางจิตเวชไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะคะดูจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกก็ระบุว่าหนึ่งในร้อยของการเสียชีวิตจะเป็นการฆ่าตัวตายนี่เป็นภัยเงียบด้านสุขภาพของสังคมไทยส่วนหนึ่งเพราะว่ายาราคาแพงอยู่นอกบัญชีหลักแห่งชาติด้วยนะคะคุณเจราพรการเข้าถึงการเข้ารับบริการทางสุขภาพโดยเฉพาะโรคจิตเวชอย่างโรคซึมเศร้าเนี่ยถือว่าครอบคลุมการรักษาไหมคะ
คุณวันวิสาคุณเจษฎาคะทุกวันนี้มีผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าสามารถเสียชีวิตได้นะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพค่ะแม้ว่าจะมีสิทธิ์ในการด้านสุขภาพเข้าถึงการใช้สิทธิ์ทุกกองทุนแต่ว่าปัญหาผู้ป่วยที่ยังล้นโรงพยาบาลและก็ที่สำคัญจิตแพทย์มีไม่เพียงพอแต่ว่าเป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันจะยกภาพตัวอย่างให้เห็นปัญหาชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะที่นี่คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะแม้ว่าจะไม่ใช่โรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขค่ะแต่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะพบนะคะว่ามีผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะจึงทำให้เกิดปัญหาผู้ป่วยคิวล้นอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมจะไปพบแพทย์ในวันนี้คือวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้คิวในการรักษากันอีกทีคือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกได้นะคะว่าต้องรอคิวกันนานข้ามปีเลยทีเดียวซึ่งแม้ว่าคิวจะยาวนะคะแต่ว่าทางโรงพยาบาลค่ะพยายามที่จะจัดสรรแพทย์ในการดูแลคนไข้เช่นใครที่มีอาการป่วยรุนแรงนะคะก็จะได้รับการรักษาก่อนค่ะส่วนใครที่ยังคงเป็นอาการป่วยคงที่นะคะก็จะมีการจัดคิวในลำดับที่เหมาะสมต่อไปปัญหานี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำให้คนไข้หลายรายนะคะหนีไปใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนค่ะแต่ก็ต้องแบกรับกับภาระค่าใช้จ่ายตั้งแต่หลักพันบาทถึงหลัก หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวอย่างเช่นผู้ป่วยคนนี้นะคะเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อ แปด ปีก่อนเป็นโรคซึมเศร้ารุนแรงเลยนะคะเคยเข้ารับการรักษาของโรงพยาบาลรัฐค่ะแต่ต้องรอคิวนานถึง หก เดือนด้วยกันจึงเปลี่ยนไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะซึ่งยาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยหนึ่งกล่องนะคะจะใช้ทานหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะแต่ว่าราคาค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณถึง สองพัน บาทแน่นอนค่ะว่าปัญหานี้ทำให้ผู้ป่วยอยากหยุดการรักษาซึ่งที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมผู้ป่วยโรคซึมเศร้าพยายามที่จะผลักดันให้เพิ่มยาต้านเศร้าและจิตเวชไปอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะคะในบัญชียาหลักเนี่ยจะเป็นยาที่รักษาในขั้นต้นเท่านั้นค่ะ
ว่าสถานการณ์มันก็คือหมดเนื้อหมดตัว ใช่ เพราะว่าไม่ไม่งั้นเนี่ย คือถ้าเรารักษาไหว เราก็จะรักษาที่ศิริราชต่อไป แต่ว่าเราไม่ไหวแล้ว เราถึงได้ไปเลือกใช้ สามสิบ บาท อะไรแบบเนี้ย คือลองนึกดูนะ ต่อให้คุณหมอใจดี หนึ่ง ไม่คิดค่ารักษาเรา แล้วบอกว่าให้เราอ่ะสามารถไปซื้อยาเนี้ยข้างนอกเองได้ แต่ละ ถ้าสมมติว่าเราไปหาหมอ หมอบอกว่าเนี่ยคือยาหนึ่งเดือน หมอก็จะให้ยาสำหรับหนึ่งเดือนมา แต่ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าเราไปซื้อยาเองข้างนอกได้เนี่ย เราก็จะดูเงินในกระเป๋า ถ้าเรามีน้อยเราก็ซื้อน้อย เรามีมากเราก็จะซื้อมาก งั้น การที่เราไปซื้อยาเองเนี่ย มันมีโอกาสที่ทำให้เราขาดยาได้ เพราะเราจะซื้อยาตามจำนวนเงินเท่าที่เรามี
คุณผู้ชมคะนี่เป็นสถานการณ์ผู้ป่วยจิตเวชจากโรคซึมเศร้านะคะคุณผู้ชมสังเกตได้เห็นค่ะว่าเรามีผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้ามากถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนด้วยกันแต่ขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยนะคะเรามีจิตแพทย์ไม่ถึงเก้าร้อยคนค่ะมีนักจิตวิทยาประมาณ หนึ่งพัน คนพยาบาลจิตเวช สี่พัน คนที่สำคัญนะคะจิตแพทย์หนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมคะต้องแบกรับในการรักษาผู้ป่วยประมาณ หนึ่งแสน คนด้วยกันซึ่งพื้นที่ที่เข้าถึงระบบการรักษาด้านสาธารณสุขมากที่สุดก็คือพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแต่บางจังหวัดค่ะแทบไม่มีจิตแพทย์เลยนะคะซึ่งปัญหานี้การผลิตจิตแพทย์ไม่ทันก็ทำให้ทางนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยกังวลใจไม่น้อยเลยค่ะว่าปัญหาสุขภาพจิตของประเทศไทยจะยังคงพุ่งสูงขึ้นนะคะแม้ว่าไทยจะพยายามที่จะแก้วิกฤตนี้เองด้วยการตั้งเป้าเพิ่มจิตแพทย์ให้ได้ภายในห้าปีเนี่ยให้ได้สี่ร้อยคนแต่ก็อาจจะไม่เพียงพอค่ะ
อ่าจริงๆก็ไม่ทันนะครับไม่พอเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาแค่ว่าจำนวนน้อย ผลิตได้น้อยเท่านั้นแต่เรายังมีปัญหาว่ามันก็ต้องมีคนเกษียณคน เอ่อ หยุดทำงานหรือว่าคนที่ย้ายออกจากระบบราชการอะไรด้วย ดังนั้นเนี่ย จำนวนเนี่ยไม่ไม่พออยู่แล้วในในเรื่องนั้นนะครับมันก็เป็นเวลาที่ผมคิดว่า ประเทศเราอาจจะต้องคิดเรื่องว่าการดูแลสุขภาพจิตเนี่ย มันต้องทำแบบองค์รวมแล้วก็มีหลายฝ่ายเข้ามาช่วยกันไม่ใช่แค่คิดว่าจิตแพทย์จะทำครับ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ครอบคลุมโรคทั้งซึมเศร้าแล้วก็จิตเวชอื่นๆด้วยนะคะเพื่อที่จะลดปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพของโรคซึมเศร้าค่ะแต่คุณวันวิสาคุณเจษฎาคะจิตแพทย์ยังเป็นความคาดหวังค่ะนับว่าเป็นฮีโร่หลักๆเลยสำหรับในการรักษาโรคนี้นะคะซึ่งถ้าเรามีกลไกในการส่งเสริมสุขภาพจิตคนให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะว่าจะช่วยลดปัญหาคอขวดที่จะเข้าถึงการบริการในการที่จะเข้าไปพบจิตแพทย์ท่านแรกเนี่ยได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณจิราพรค่ะ
ขอบคุณครับ